สวัสดีค่ะ มื้อนี้ต้อสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าเด้อค่ะ ต้อก็สิพาไปเก็บป่าฮ้างๆที่ต้อเคยไป ตอนแรกว่าสิไปหาเห็ดดำจ้า คิดว่าป่านี้เห็ดดำสิออกหลาย แต่พอไปจริงๆแล้วบ่มีเห็ดดำจ้า ได้เห็ดเหลือง เก็บไปนำกันเลยจ้า เบิ่งแหน่ เห็ดเหลืองหน้านี้ก็เป็น <laughs> เห็ดท้ายฤดูจ้า ปิดรายการเห็ดเหลืองของปีนี้คือเดือนพฤศจิกาจ้าพี่น้องจ๋า ต้อพาพี่น้องไปหาดูเก็บเห็ดม่วนๆไปนำกันเลยจ้า ต้อก็สิบ่ค่อยพูดปานใดในคลิปเนาะ อยากให้พี่น้องดูไปเพลินๆนำกันนะคะ เป็นเห็ดดำอยู่ใต้ดอกไม้ ใต้ต้นดอกไม้จ้า เห็ดเหลืองอยู่ใต้ต้นดอกไม้จ้าพี่น้อง ยังสวยยังงามอยู่คือเก่าจ้า ต้อสิเก็บกองๆไว้ก่อนเนาะจ้า ตอนนี้คือเก็บกองไว้อย่างเดียวก่อน แล้วต้อจั่งสินำมาเก็บเอาทีหลัง จั่งสิมานั่งเก็บขาไว้ทีหลังจ้า ป่านี้ต้อก็เคยมาเก็บหลายรอบแล้วจ้ะ เพราะว่าเป็นป่าชายทุ่ง ป่าฮ้างๆดอกจ้ะพี่น้อง นี่ มีเห็ดดำหน่อยหนึ่งป่าเนี่ย เห็ดดำบ่หลาย ตั้งใจสิมาเก็บเห็ดดำคักๆ กลับได้เห็ดเหลืองจ้า แต่ก็ได้เห็ดเหลืองหลายคักอยู่จ้า ป่าเนี่ย ดูกันไปเพลินๆเนาะจ้า ต้อก็สิบ่เว้าหลายเด้อ ในคลิปต้อสิบ่ได้เว้า เพราะว่าเห็ดก็ยังหลายให้เก็บอยู่จ้า ต้อก็เลยเหนื่อยแบบว่า เอ้า ตอนแรกก็บ่ได้ถือถุงถือถังไปนำ ย่างดูเรื่อยๆ เอ้า เห็ดคือหลายแท้วะ <laughs> ก็รู้ เก็บไปเพลินๆด้วยกันจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดดำจ้าตอนนี้จ้า เดี๋ยวก็สิพาเก็บเห็ดเหลืองอีกนะคะ เก็บไปด้วยกันค่ะ เดือนพฤศจิกาค่ะ เก็บไปเพลินๆ เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองก็ยังหลายอยู่คือเก่าอยู่จ้าพี่น้อง เบิ่งจ้า เก็บเห็ดเหลืองอยู่ใต้มอดจ้า ใต้หญ้าใต้มอด หลายอยู่ค่ะ เก็บไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่เพิ่นลี้จุงงงจิงหงิงอยู่ใต้มอดอยู่เนี่ย เก็บไปแล้วต้อก็สิพาไปนั่งตัดขาอยู่บ้าน งามคักเนาะจ้า เบิ่งแหน่ เหลือง เหลืองงามปานทอง อยู่มุมนั่นก็มีจ้า ดอกสิบ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่ราคาก็โอเคอยู่จ้า ราคาก็ดีงามอยู่จ้า ตอนนี้ เดือนพฤศจิกา ปีนี้เป็นปีทองจ้า เก็บเห็ดเพลินๆ ไปนำกันนะจ้า หยุมเอา หยุมเอาเลยเนาะจ้าพี่น้อง เก็บจิบค่ะ เก็บจิบจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดด้วยกันค่ะ เก็บเห็ดมันปู เก็บเพลินๆ ไม่ต้องพูดต้องจา เก็บอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าเก็บก็เหนื่อยแล้วจ้า เก็บก็เหนื่อยแล้ว อยากจะพูดอยู่จ้าพี่น้องจ๋า แต่ว่า ลากถังลากถุงเหนื่อย ลากถังลากถุงเหนื่อยจ้า ก็เลยเก็บให้พี่น้องเบิ่งเพลินๆ ยาวไปนำต้อเพลินๆ ดูเงียบๆ เนาะจ้าเนาะพี่น้อง จั่งบ่มีเสียงรบกวนเสียงเว้าปานใด เบิ่งไปเงียบๆ เลย แอบเก็บนี่เขาเรียกว่า เก็บบ่ปากบ่เว้า ย่านแต่คนได้ยินน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ย่านแต่คนได้ยินว่ามาเก็บเห็ดหม่องนี้นะ <laughs> ทั้งๆ ที่ป่านี่ป่าก็กว้างกว้าง บ่มีไผย่างจักคน แอบเก็บเอา แอบเก็บเอา เดี๋ยวคนสิมาเห็น จะได้ว่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อย่าปาก อย่าปาก แต่ว่าพู้นกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งหันไปทางหลังอะ กลุ่มหนึ่งเหลืองเออเห่ออยู่ อย่าปาก อย่าปาก คนสิได้ยิน เก็บเอาเงียบๆ คานเข่าเลย เดี๋ยวก็ลุก เดี๋ยวก็คานอยู่นี่ล่ะ ปานนั่น ปานว่าถอนกล้าอีหยังก็พี่น้อง ถอนกล้าอีหยังแต่ที่ฮากมันยาวๆ ถอนกล้าแห้งอะแหม ตกแห้งไว้เนาะ นั่งถอนลีลากลีเลียไปเรื่อยๆ กล้าแห้ง เหลืองเต็มอยู่จ้าพี่ เต็มอยู่จ้าพี่น้อง โอ้ย เมีย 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 สิพักดื่มกาแฟจักคราวก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋า เมีย เก็บอย่างเมามัน เก็บอย่างมัน โอ้ย ถิ่มบ่ถืกถุงอีกแล้ว หน้าดำ มีน้ำล้างหน้าเห็ดออกก่อน น้ำก็ไหล ไหลเป็นทางอยู่ เพิ่นอยู่ใต้ไม้ งัด งัด ทั้งงัด ทั้งงัด อึ๊บ ล้างหน้าเห็ดออกกันนะ มันก็สกปรกแท้ น้ำอยู่นี่ล้างออกเลยจ้ะ สกปรกแหม จังสวยจังงามตัว ไม้ทับหน้าเพิ่น เพิ่นเลยหน้าดำ หน้าดำเป็นหน้าสาวต้อ หน้าขึ้นฝ้าเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด ฝ้านี่มันบ่ออกอีหลีเนาะ ใส่หยังก็บ่ออก เป็นฝ้าแหม คนเฮาแหม เฒ่ามาแล้วก็เป็นฝ้า <laughs> ลาวไปก่อน จั่งไปนั่งตัดขากันกับสามีตอนแลง นั่งตัดขากัน โอ้ย จักสิเอาได้บ่ได้ งัดออกมาก็ดู เอาได้บ่ได้ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ แต่ว่า เอาไปก่อน เห็ดหน้านี่มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เห็ดหน้านี่มันสิเป็นลักษณะซี้ล่ะ สิได้ไปเลือกอย่างคักๆ ได้ส่ำใดก็เอา หอบกลับบ้านไปก่อน เอาจั่งไปเลือกเอาอีกเทื่อหนึ่ง ตามสเต็ปของต้อนี่ล่ะจ้ะ สเต็ปของต้อคือหอบกลับบ้านก่อน แล้วก็ไปเลือกสวยๆ อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย หมุนเอาโลดล่ะ เจ้าสิลี้อยู่ไส ข้อยก็หมุนเอาคือเก่า คลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า กดไลค์กดแชร์ให้ต้อแหน่เด้อจ้า พี่น้องจ้า